นะครับก็อยู่กับผมต่อนะครับเอฟชนายุทธนะครับกับสเก็ตฟุตบอลนะครับในช่วงบ่ายๆแบบนี้นะครับปัดข้อเสนอนะครับสู้ต่อหรือพอแค่นี้ครับแมนซิตี้เนี่ยมีสะอึกแน่ๆครับฮาแลนด์ยังไม่โอเคแม้ประเคนค่าเหนื่อยมหาศาลนะครับ อาร์สครับผมสื่อของสเปนเนี่ยระบุว่าเออริงบอลฮาแลนด์นะครับหัวหอกดอร์ทมุนด์เนี่ยบอกปัดสัญญาจากแมนซิตี้ครับแม้ว่าอีกฝ่ายประเคนค่าเหนื่อยมหาศาลจริงๆนะครับให้ถึง 500,000 ปอนด์นะครับต่อสัปดาห์ก็ตาม ฮาแลนด์ครับผมกองหน้าของบรูเซียดอร์ทมุนด์เนี่ยสโมสรชั้นนำแห่งเวทีบุนเดสลีกาเยอรมันครับปฏิเสธสัญญาที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับยื่นให้เขาพิจารณาตามรายงานของอาร์ซับสื่อของดังประเทศสเปนนะครับ ฮาแลนด์ครับถือเป็นหนึ่งในหัวหอกที่ได้รับการยกย่องว่ามีฝีเท้าที่ดีที่สุดคนหนึ่งณตอนนี้จากการที่เจ้าตัวเนี่ยสามารถทำประตูได้อย่างเป็นกอบเป็นกำและต่อเนื่องด้วยนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยพักหลังมานี้เนี่ยมันมีกระแสข่าวหนาหูเลยนะครับว่าเจ้าตัวกำลังชั่งใจเกี่ยวกับการบอกลาเสือเหลืองในช่วงซัมเมอร์นี้ด้วยนะครับโดยสัญญาของเขาเนี่ยกับทีมมันมีเงื่อนไขด้วยว่านักเตะชาวนอร์เวย์เนี่ยจะมีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่64ล้านปอนด์ประมาณ 2,816 ล้านบาทไทยนะครับหลังจบฤดูกาล 2021 ถึง 2022 ก็คือฤดูกาลนี้ครับ ทั้งนี้เนี่ยเป็นที่เชื่อกันว่าเมื่อสัปดาห์ก่อนครับแมนซิตี้ยื่นสัญญาให้ทีมงานของฮาแลนด์เนี่ยไปแล้วโดยพวกเขาเนี่ยพร้อมที่จะให้ค่าเหนื่อยเจ้าตัวถึงสัปดาห์ละ 500,000 ปอนด์ประมาณ22ล้านบาทนะครับต่ออาทิตย์โอ้โหสุดจัดประหลัดบอกแต่ล่าสุดเนี่ยอาร์สครับบอกว่ามันโดนบอกปัดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วถึงกระนั้นเนี่ยมันก็ไม่ได้หมายความว่าฮาแลนด์เนี่ยจะปิดโอกาสไปซบกับแมนซิตี้แบบถาวรแต่อย่างใดครับโดยนอกจากแมนซิตี้เนี่ยก็ยังมีเรอัลมาดริดและบาร์เซโลนาครับก็ให้ความสนใจในตัวฮาแลนด์เช่นกัน ก็คือเหมือนว่าฮาแลนด์ยังไม่ตอบตกลงกับสัญญา 500,000 ปอนด์ที่แมนซิตี้ยื่นให้นะครับตอนนี้โอ้โหยังเป็นข่าวหนาหูอยู่นะครับว่าจะไปจบที่ทีมไหนสำหรับฮาแลนด์ครับทุกคนคิดว่ายังไงครับคอมเมนต์เข้ามาทีนะว่าอนาคตของฮาแลนด์จะเป็นยังไงนะครับขอบคุณครับที่รับฟังในช่วงบ่ายครับสวัสดีครับ